เดี๋ยวซื้อลิ้นย่างไปกินกับ
จ้า
ฝาแดงหน่อยครับ
เด้อสีน้ำกันก่อน
นี่ต้องกำจัดควันก่อน
<laughs> กำจัดควันกันนะ
<laughs> ควันท่วมเลย
กำจัดก่อนกำจัดก่อน
ขีดเท่าใดครับพี่
ขีดละสามสิบอ่ะ
ครับ ลองจังเหรอ ชิ้นเท่าไหร่เอ่ย
เอาสองขีดละห้าสิบ อ่ะ ขีดละเอาอย่างเอาหู
เอา เอาอีกชิ้นเลย
เอาชิ้นเนาะ
เอาชิ้นเลย
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้สามขีดเอา เอาสี่ขีดป่ะสี่ขีดร้อยอ่ะ
อ่ะร้อยหนึ่งเลยโอเค
เอาเพราะว่ามันขีดสามสิบปีเอาสี่ขีดร้อยเอาจีนก็เอาหูมา
โอ้โห
เอาหูเนาะ
หูหู หูกับลิ้นนะ
หูอร่อย
อืมจะแถมหน่อยนะจ๊ะ
นี่แถมแล้วเนอะไปเกินรูแล้วเนอะนี่เนอะ
อืม นี่ครับ โอ้ร้อยหนึ่งก็ได้เยอะนะนี่เห็นไหม
ได้เยอะก่ะนี่อ่าน่ากินก่อน
อ่าไม่ต้องไปเสียเวลาย่างนะ
อืมใช่ซื้อร้อยหนึ่งมาได้ตะอี้เนอะจะบอกให้อ่า ร้อนเลย ร้อยเนี่ยไปย่างคนเดียวมันได้นะ
ครับ
<laughs>
ค่าทานก็ชาวบาทแล้ว
แค่หั่นแล้วแค่เนาะแค่ทานกับแป้งนะ
ร้อนต้องใช้ที่จับ
ว่าง
โอ้โหเด่นมานี่แล้ว
อ่าเด้งมาละให้จิ้มก่ะ
ชิมซะเลย
<laughs> ห่อนนะ
เห็นหน้าไหมอืมอร่อย
อืม อร่อย ต้องมาอีถ้าแห้งแล้วมันหลังแข็ง หูก็อร่อย
นี่สับอีกชิ้นหนึ่ง ส่วนใหญ่จะซื้อลิ้นไหมคอมันไม่ค่อยไหวมันมันเยอะ นี่นะสี่ขีดร้อยซาวเหลือร้อยเดียวนะ
ร้อยเดียว
นี่อยู่ตรงแม่คำนะครับ แม่คำตลาด ติด ถนน พหลโยธินเลย โอ้โหนะครับได้เยอะมาก
อืมเนี่ยร้อยหนึ่งเนาะคุ้มค่าคุ้มราคา อยากกินลาบลู่เลือดก็มีเนอะ
ครับ
<laughs> ลาบลู่เลือดก็มี
เดี๋ยวไปลง YouTube มาอุดหนุนกันได้นะ
มาอุดหนุนนะเจ้า
<laughs>
ลาบลู่เลือดย่างแม่คำนะเจ้า
แม่ค้าคนงามใจดีด้วย
แม่นเสือเข้าไปนะเจ้า
เราต้องชมแม่ค้าครับแม่ค้าแถมให้เรา
<laughs>
<laughs>
นี่สบายสบาย
แถมตังก่อนนะ
อร่อยอร่อยก็บอกต่อนะเจ้า อร่อยก็บอกต่อนะเจ้า
มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
เจ้าน้ำจิ้มก็อร่อย
ไม่ต้องเสียเวลาตำ
ต้องเสียเวลาน้ำจิ้มมะขามนะเจ้า
สักวันจะมา สักวันจะมา
น้ำจิ้มมะขาม
ขอสูตรแม่ค้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า
ไปปิ้งกินบนดอยครับ
อืม
ไปแล้วครับกลับดอยครับ